แกงสู้ๆนะคะ ไปแล้ว พี่เมย์ได้เปล่าลุ้นไหม ใหญ่ๆอะเหรอ
ขอดูนิดนึงนะเราจะต้องขึ้นแล้วนะ
บีบีกดลิฟต์ยัง บีบีกดลิฟต์กดลิฟต์
เหมียวออกมา
แกงแกงไอ้ยอันนั้น
พี่ครับสวัสดีครับเจอกันนะครับครั้งเดียวนะครับ แกงสู้ๆจ้ะ บ๊ายบาย